วันนี้จะพามาแปลงแบริ่งพัดลมฮาตาริรุ่นเก่าๆกันนะครับ รุ่นที่มันจำเป็นต้องคว้านเบ้านะฮะแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยยางรองมันลงไปได้ไม่สุดนะครับ มันลงไปได้ไม่เยอะไม่ใช่ไม่สุดไม่เยอะนะฮะเราไม่จำเป็นต้องให้ลงสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคว้านเบ้าและขั้นตอนต่างๆ ของการแปลงบูชเป็นแบริ่งของพัดลมฮาตาริรุ่นเก่าๆนี้กันครับ ดอกคว้านเนี่ยใช้ขนาด 28 มิลนะครับ ควรใช้คีมล็อกจับไว้นะฮะ ไม่ควรใช้มือจับนะฮะ เพราะว่าบางทีมันสะบัดนะฮะ แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ ลงไปแค่นี้ พอแล้วนะฮะ ไม่ต้องลงสุดก็ได้นะฮะ ไม่ลงสุดก็ได้ ต่อมานะครับ หลังจากที่เราคว้านเบ้าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่ต้องคว้านทุกตัวนะครับ บางตัวถ้าบ่าตรงกลางมันไม่ได้สูงขึ้นมา ก็ไม่ต้องคว้านมันนะ หรือสูงขึ้นมานิดเดียวไม่ต้องคว้าน แต่ถ้าแบบเนี้ยมันสูงขึ้นมามากนะฮะ มันก็เลยต้องคว้าน เพราะไม่งั้นแล้วแบริ่งมันนั่งลงไปไม่ได้สุดนะฮะ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็เอาแกนเนี่ยมาขัดนะฮะ ทำความสะอาดขัดให้แบริ่งเนี่ยมันสูงเข้าไปได้ เพราะเราต้องตั้งระยะทุ่นก่อนนะครับ เราก็ขัดเลยนะฮะ ใส่สว่านแล้วขัดกระดาษทรายครับ ขั้นตอนต่อมาก็ตั้งระยะทุ่นสำหรับผมนะฮะ ก็จะตั้งเพียงแค่ด้านเดียวนะฮะ ก็คือเราต้องใส่ด้านไหนเราก็ตั้งด้านนั้น อย่างอันนี้เราต้องใส่ทางด้านหน้านะฮะ เราก็ตั้งทางด้านหน้าให้เรียบร้อย ส่วนด้านหลังเนี่ยส่วนตัวนะก็คือไม่ต้องตั้งปล่อยมันนะครับ เดี๋ยวเราทากาวแล้วใส่แบริ่งเข้าไปปุ๊บมันก็ยึดเลย ใส่ลงไปให้สุดเลยนะฮะ ใส่ลงไปให้สุดเลยนะครับ ให้สุด ตั้งระยะเหมือนบูสเลยนะครับ ก็คือขอบโรเตอร์ตรงนี้นะ ให้มันเสมอกับแกนเหล็กนะฮะ สเตเตอร์เลยนะกับเสมอขอบนี้นะ ก็ลองใส่ดู นะ ให้พอดีนะ ให้พอดีนะครับ นี่ขาดไปนิดนึงเราก็ต้องใส่แหวนรอง นี่เป็นเหตุผลที่เราต้องเอาทำให้ขัดให้หลวมนะฮะ เป็นเหตุผลที่เราต้องขัดให้มันหลวมนะ เพราะเราต้องตั้งระยะด้วย มันไม่ได้มาจากโรงงาน ก็ใส่เข้าไปสัก2วง นะ พอดีเป๊ะนี่พอดีเป๊ะแล้วนะฮะ พอดีเป๊ะแล้วนะครับ นะขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ผมก็ทากาวเลยนะครับ ด้านหลังนี่ผมไม่ทำอะไรนะ ด้านหลังผมปล่อยๆอย่างนี้เลยนะ ก็ทากาวนะ ของช่างโห้จะมีกาวมาให้ด้วยนะ อย่างนี้นะครับ ทาบางๆนะครับ บอกก่อนนะทาเยอะมันอาจจะไม่หมุนนะฮะ มันอาจจะไม่หมุนนะครับ โอเคเนี่ยฮะทีเดียวมาผมทาทีเดียวเลยพอ ส่วนด้านหลังเนี่ยผมทาเลยนะ ผมกะว่าแบริ่งมันจะอยู่แถวๆนี้นะ ใครจะตั้งระยะก็ได้นะฮะจะตั้งก็ได้นะครับแต่ผมไม่ตั้งนะฮะใครตั้งก็ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ ก็ใส่เข้าไปนะค่อยๆใส่เข้าไป กดลงไปให้สุดนะครับก็ใส่นะ ครับกดสุดก็พอแล้วนะกดสุดแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะแล้วก็ล็อกได้เลยนะฮะล็อกได้เลยนะครับรออีกประมาณไม่ถึง5 นาทีมันก็แห้งแล้วนะฮะ มันก็แห้งในระดับใช้งานได้แล้วนะฮะ
ชมคลิปจบแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจปักหมุดให้ช่างโห้ด้วยครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆในครั้งถัดไป